ษาหารือกันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้นำนะครับ มันจะว่างหรือมันจะมีตัวนักกีฬาหรือเขาทำงานกัน แต่พอ ท่านพอ ลงมือเตรียมการแข่งขัน แต่ละหมู่ส่งกีฬาทุกประเภทเลยครับ
เต็มอัตราศึกเลยใช่ไหม
หมู่เล็กๆหมู่เก้าท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์มันจะว่างคนผมจะมีหรือ ส่งเกือบทุกประเภทเลยนักกีฬา
พอบางทีทางผู้นำอาจจะทำงานไม่รู้ว่าเยาวชนก็เล่นอยู่กันเป็นประจำไง
เราต้องชื่นชมนะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่หลายๆท่าน มาเชียร์ลูกน้อง
แบบ
ตั้งแต่เมื่อวานเลย
ใกล้ชิดเลย
เมื่อวานหมู่หนึ่งนะท่านผู้ใหญ่วัชราภรณ์มาทั้งวันเลยมาเชียร์ลูกน้องหมู่สอง ท่านผู้ใหญ่สมชายก็มาทั้งวันวันนี้ก็ยังเห็นเดินอยู่เลยหมู่สามนะครับท่านกำนัน หมู่สี่ เมื่อเช้าท่านผู้ใหญ่สามารถก็เห็นเชียร์ลูกน้อง เปตองมาอยู่ทางด้านหลังของอาคาร
ผมก็เห็นผู้ใหญ่ไก่ด้วยหมู่7อยู่โน่นนะแถววอลเลย์บอล หายใจเชียร์ ลูกทีม
ปีนี้มาแรงวอลเลย์บอลหมู่เจ็ด
ครับฟุตบอลกำลังจะเริ่มนะครับ รอบรองชนะเลิศคู่แรกหมู่ 1A สีแดงหมู่ 4B แชมป์เก่าปีที่แล้วครับอยู่ในชุดเสื้อสีฟ้า ผู้ตัดสินณัฐพงษ์ทัศน์เทียมพงศ์เดี๋ยวปอนปอนวินเริ่มเกมการแข่งขันครับรอบรองชนะเลิศอภิชาติคำช้ำได้เกี่ยวบอลเล่นก่อนครับหมู่ 4B ธนพลเอี่ยมคำ ดอน เนติพัฒน์สกุลวดีครับ รอบรองชนะเลิศคู่แรกครับชนะเข้าจริง แพ้จริงที่3ครับ กีฬามีแพ้มีชนะเรื่องปกติอนุวัฒน์บำเรอได้ไหม โอ้โหลูกนี้อนุวัฒน์ เปิดไปหลังแล้วเปล่านิรวัฒน์ขยา ดักไว้ได้ครับตรงนี้เปิดมาให้ อภิชาติคำช้ำ หาบอลไปเองนะครับอภิชาติทำท่าจะสับ โอ้โห เนติพัฒน์สกุลวดีเปิดมา แต่มุมของทางฝั่งบุรีเองครับอนุวัฒน์บำเรอ หลานชายปะกุ้งเล่นบอล ชอบกีฬาครับ กุ้งเฟอร์นิเจอร์โอ้โหลูกนี้มง จากกับพงภูมิเราครับ ลูกผู้ใหญ่ป้อม ผู้ใหญ่ป้อม หมู่หนึ่ง ผู้ใหญ่ป้อมชื่อจริงชื่ออะไรผมลืม
วัชราภรณ์
ผู้ใหญ่วัชรพรภูมิเรา เห็นลูกเล่นกีฬาก็สบายใจครับ นักกีฬาได้ออกกำลังกายกัน แต่ทุ่มครับ เอกวัฒน์สร้อยบุญมาขึ้นหลังไม้ครับเอานรงค์ดอนอำพวกนรงค์ดอนอำชาติเข้ามาพัวพัน ธนพลเอี่ยมคำปั๊มอยู่กับเอกวัฒน์ สร้อย ภูมิมาครับ
เพิ่มเป๊ปซี่สองสามแก้ว
แต่ช่วงครับหมู่ซีบีถูกมาให้กับเสกสรรไกรพรม ลูกชายกับสัญชัยไกรพรม
แก้วเป๊ปซี่
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
พอสัญชัยเปิดโอ้โหตรงนี้โอ้ยมง โอ้โห หมุนทันไหม หมุนกล้องทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยมงหนีมือผู้สาวโตเป็นประตูแล้วครับคุณากรตุ้มสกุลหมู่4B ขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้โห เอาละครับสกอร์เกิดขึ้นแล้วสนุกแน่1-0ครับ กิตินัยสกุลวดี อภิชาติดีดขึ้นหลังให้โอ้โหตั้งไกลแล้วครับอำนาจไกลพรม สนุกแล้วครับรอบรองชนะเลิศมีสกอร์เกิดขึ้นแล้ว ณรงค์ ดอนอ่ำพวก ณรงค์เปิดมาธนพล ลงไปถึง คุณากรตุ้มสกุล เปิดพนายมาให้ธวัชชัยทรัพย์กลั่ง ธวัชชัยเปิดไปเนติพัฒน์สกุลวดีครับ คุณากรเคาะขวามาให้กับวรพงศ์บุญศรีไปขึ้นเร็วไปให้กับคุณากรตุ้มสกุล ได้ทะลุออกมา ให้อำนาจไกรพรม อำนาจตวัดคะแนนมาให้พิชาติไม่ผ่าน ณรงค์ดอนอำพวกครับ แต่ชมครับหมู่ 4B วิทยาโดนเนติพัฒน์สกุลวดีสกัดเนติทิตินันสกุลวดีเปิดมาให้กับพนุวัฒน์บำเรอ ไม่ทันครับตรงนี้
โอ้แต่พาสวยๆทั้ง
นิรวัฒน์ขยาเปิดอภิชาติมงผิดเหลี่ยมลูกออกด้านข้าง
ที่ เนี่ยที่เก็บ
แต่ชมครับหมู่หนึ่งเอ ทิตินัยสกุลวดี ทุ่มมาให้กับเนติพัฒน์ ปั๊มแย่งกันอยู่กับวรพงศ์เปิดมาแม่อำนาจเกี่ยวไม่ทันทีนี้เปิดย้อนมาให้จักรพงศ์ภูมิเผาแม่จับไม่อยู่ครับ
น่าเสียดาย สงสารเขาโอ้โหสวยๆทั้งนั้น เนี่ยคนนี้นี่ขี้เหร่สุดอยู่นะ น่าจะใจดี น่าจะว่า
เอาตามไม่ได้ครับ เนติพัฒน์โดนธนพลทำฟาวครับธนพลเอี่ยมคำ1-0ครับสีฟ้าหมู่ 4B นำ
เป็นนางแบบเป็น
ขอเกิดขึ้นบอลจะสนุก
โอ้
ผู้ตัดสินบอกผู้เล่นลุกขึ้นไหวแล้ว
วัง
โอ้ตัดกันเลยครับณรงค์ดอนอำพวก ข้ามข่าวครับเริ่มตั้งแต่กันใหม่ครับทั้งฝั่งหมู่ 4B นิรวัฒน์เปิดมาพิชาติจับสามพิชาติจ่ายให้อำนาจไกรพงศ์ทันไหม อำนาจ โอ้โห อำนาจมาแถวสองให้มุลกรเบิ้ลให้ธนพลให้อภิชาติดึงหนีโอ้เข้าบล็อกเร็วเลยครับณรงค์ ลงออกมาจังหวะโต้กลับนะครับ2-1จ่ายมาอนุวัฒน์แต่หนีออกมา ทางกว้าง ลงยิงเองครับติดธวัชชัยทรัพย์กรรม อำนาจถึงไหม อ้าว ผู้เล่นยกเท้าสูง ในฟรีคิกครับทางฝั่งหมู่ 4B ธวัชชัยเปิดมาจักรพงศ์บังไว้ครับจักรพงศ์ภูมิเรา เอกธวัชสร้อยภูมิมา ให้กับโอเนติพัฒน์สกุลวดีทรัพย์ ไม่สมกรอบครับ
คนเขาเนี่ยมันไอทีวีโฆษณาอะไรนะ ไอคนที่มันเขาแล้วหมดนะ ที่มันโฆษณาอะไร
โอ้ตัดไกลครับทิตินายสกุลวดี บอลออกแล้วครับ
แปลงเนื้อเข้าไป
คู่ต่อไปก็ 4A พบกับหมู่2ครับโอ้โหนี่แชมป์ทั้ง4ทีมเลยเนี่ยมาเจอกันอดีตแชมป์ทั้งนั้นเลยเนี่ย มาหมายครับจักรพงศ์ภูเภาจ่ายรู้ช่องมาให้เนติพัฒน์สกุลวดี โอ้โหสะดุดบอล ล้มเสียจังหวะไปนิดนึงทิตินัย เอาบอลลงได้ครับจ่ายย้อนไปเป็นวรพงศ์บุญศรี วรพงศ์เปิดทะลุไหม โดนผู้เล่นของฝั่งหมู่1เอดักไม่ได้ครับณรงค์ ธนพล ห้าพิชาติ อภิชาติจ่ายให้อำนาจไกรพรหมอำนาจล็อกเข้าขวา ยังเปิดไม่ได้ครับ ไหลคืนหลังมาให้กับวรพงศ์บุญศรี ยิงไปหน้าประตูโดนเอกวัฒน์สร้อยกุมารสกัดมา มาถึง คุณากรตุ้มสกุลเขยหมู่3มาตรงนี้ เอาละครับพนวัฒน์บำเลอพนวัฒน์ปัดไม่ถึงเนติพัฒน์ โอ้โหพนวัฒน์พลิกไปได้ไหมอ๋อครับ ผู้สินให้บุตรีปีได้ทุ่มครับธนพลเอี่ยมคำทุ่มให้เสกสรร ครับ อำนาจไกรพรหมเอาเอกวัฒน์ไม่ทันครับ
ไม่ค่อยใส่
ไปแล้ว ตามนั่นแหละตามโปรแกรมมัน ออกเส้นหลังก็จะเป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งหมู่ 4B นะครับ อำนาจไกรพรหม
นางสั่นเนาะ
อำนาจเล่นมาอภิชาติยิงไม่ตรงกรอบ สุชาวชุ่มเย็นครับผู้รักษาประตู ของหมู่ 1A ทิตินัยสกุลบุรีเปิดมาถึง คุณากรตะวันต่ออำนาจพักแล้วเดินเปิดมาให้กับอภิชาติ
ไม่ก็จะพัด
อภิชาติเจอกับณรงค์ดอนอำพวกจ่ายมาให้เนติพัฒน์จิ้ม
เปิดกรอบเนี่ย
โดนทำฟาวล์จังหวะที่สองไม่ได้เปรียบคุณสินย้อนมาให้ครับ
เปิดกรอบ พอสมัครเป็นพอหลังเป็นบอล
ทีที่ถูกทำฟาวล์ถ้าไม่ได้เปรียบนี่ถ้าได้เปรียบคุณสินให้เล่นต่อจนสุดๆไปเลยครับ แต่ว่าจังหวะที่สองไม่ได้เปรียบย้อนมาให้ ทิตินัยสกุลบดีซัดไกลโอ้โหนี่ข้ามคาน ไม่ตรงกรอบครับ เริ่มเกมใหม่ครับหมู่ 4B นิรวัฒน์ขยา เปิดมาให้คุณากรถึงไหม เลยมาถึงทิตินัยตัดสวนกลับไปวรพงศ์ศรีมงทงให้อำนาจแต่พลิกไม่โลกไม่แรงพอครับคุณากรเอาลูกนี้ไปได้แล้วได้เปรียบคุณสินให้เล่นต่อครับ แต่มุมก็เพราะว่าวรพงศ์บุญศรีจิ้มไปที่ลูกฟุตบอล
วิทย์ เราไปล้มอย่างนั้นทั้งสองทีเนาะ เสียงดังแอะ
ไม่ต้องแล้วไปเตะสวนเขาดังกรอบเลย
ภานุวัฒน์บำเลอเอ้าตรงนี้ ทิตินายสกุลวดี เอาอภิชาติเข้ามาชมไปเรื่อยๆนะครับ ล็อกลงหนึ่งคน2 ต่อ 2ครับจ่ายมาให้อำนาจไกรคมสะดุดนิดนึงเสียจังหวะ อภิชาติมาเก็บจังหวะสองได้ลูกเลยมาถึงธนพลเบิ้ลคืนมาให้อภิชาติ โดนเนติพัฒน์สกุลวดี โดน ทำฟาวครับทุ่มเทกันหน้าดูเลย ศูนย์หน้าลงมาช่วย เนติพัฒน์สกุลวดี การเปลี่ยนตัวเอาหมายเลข10นัท จรวุฒิพันธ์ลงไปแทนเอกวัฒน์สร้อยพงมาเอาไม่ใช่ ตรงนี้ อภิชาติ พาบอลหนีไปทะลุมาให้อำนาจไหลคืนมาให้กับคุณากรตุ้มสกุล มาให้อำนาจแต่หนีออกมา อภิชาติ บังไว้ โดนพัวพัน สกัดออกมาลูกมาถึงธวัชชัยทรัพย์กำ ธวัชชัยเปิด ลงนี้
ว่าแล้วอะ
จักรพงศ์อาสกัดพี่เลี้ยงยิงโอ้โหไม่ลงกรอบครับตรงนี้ อภิชาติสาสาร แล้วเรียนก็เสียหลักด้วย โอ้สู้กันสนุกเลยครับเปิดหน้าแรกกันเลย บอลทันกันก็จะเป็นอย่างนี้ เข้มข้น คู่ต่อไปก็มันครับอดีตแชมป์ทั้งคู่เหมือนกัน
เนี่ย
หมู่สองก็เคยเป็นแชมป์สองสมัยได้ไงจำไม่ผิด
เนี่ย กินเหล้าก่อนดิ
หมู่สี่นี่หลายสมัยเลยครับ แล้วก็มีหมู่แปดอีกหมู่ที่ แทรกเข้ามาหมู่สามด้วยหมู่สาม
เส้นหมู่แปดเดี๋ยวนี้มี
ไม่มี
ไม่มี
หมู่แปดมหาการไม่อยู่หมู่แปดหมดผู้เล่นเลย แต่ว่าถ้ามีครอบครัวแล้วก็ไปทำงานกัน เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งหมู่หนึ่งเอ ผู้เช้าชุบเย็นครับ หาลูกให้กับเอกวัฒน์สร้อยภูมาเปิดมาให้ณรงค์ดอนอำพวกออกทางขวาให้เอกวัฒน์ เปิดมาให้พนวัฒน์ถึงมาแต่พลิกไม่ได้ครับ โดนธวัชชัยซับกำดักไว้ได้ครับ
ไอ้ตองข้างหลัง โอ้เสือสีฟ้าเลย ตัวชัด
การแก้เกมก็มีส่วนสำคัญต่อการเล่นของกีฬาฟุตบอลเหมือนกัน
สี
เปิดโอ้โหหม่งไป ทันไหม ยังไม่ออกครับ นี่นะวะ เปิด <laughs> นรงค์ดอนอำพวก แล้วผู้ตัดสินณัฐพงษ์ทัดเทียมพงศ์ปานุเวศหมดเวลาการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ กีฬาของพิการต้านยาเสพติดครั้งที่ 13 คู่แรก ผลปรากฏว่า ทีม หมู่ซีบีครับ นำอยู่1-0จาก การทำประตูของหมายเลข 22 ครับคุณากรตุ้มสกุลครับ นำอยู่ 1-0 เดี๋ยวสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ลองว่าไป